กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนว่าภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศหรือว่าประเทศไทยก็ดีพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาพบมาพ้อกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงใหญ่อีกแล้วพี่น้องเนาะอ่าก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบมกขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยที่ให้เกียรติติดตามเนาะหรือว่าเป็นกำลังใจให้ทางลุงใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มาทางเฮือนสาวต้อยอีกแล้วพี่น้องเนาะมาเยี่ยมยามถามข่าวเพื่อว่าอัปเดตเรื่องราวข่าวข่าวที่เราได้เคยมาหาน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เข้ามาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีทาง เอฟ ซี หลายคู่หลายคนเนาะเพิ่นก็ได้ให้มาหาน้องเพิ่นว่าซั่นเนาะก็คือมีเรื่องราวข่าวๆที่เพิ่นอยากโอ้อยากลมกันพี่น้องเนาะอ่าก็ฝากไว้พี่น้องเนาะทางลุงใหญ่นี่ก็ได้มาหาเพื่อ เอฟ ซี พี่น้องเนาะบ่แม่นว่าสิให้บ่แม่นว่าลุงใหญ่สิเข้ามาทางว่าเปิดใจของสาวลาวพี่น้องเนาะบ่แม่นพี่น้องเอ้ยก็ทางลุงใหญ่นี่ก็ เอฟ ซี เพิ่นให้มาหรือว่ามาไต่ถามมาสอบถามให้ซั่นเนาะเรื่องราวข่าวๆที่เพิ่นอยากโอ้อยากลมกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าขอให้เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะก็เข้าไปเลยพี่น้องเพิ่นยังอยู่พุ่นโดอันนี้ก็บริเวณทางเฮือนทางซานเดินเพิ่นพี่น้องเนาะอันนี้ก็เฮือนซานเพิ่นมานำกันหลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยพี่น้อง
อ่ะก่อนอื่นก็
อืมค่ะ
เข้ามาทั้ง
จ้ะ
บัดนี้ก็บรรยากาศอยู่แบบบ่ได้อยู่เฮือนเพิ่นได้บัดนี้
เดิน
นี่
โดย
เดินบ้าน
อยู่เลินพี่น้องกันเนาะบรรยากาศดีโอ้ยมาพบมา
น่ะเดิน
โดย
พ้อบรรยากาศทักทายมันความดังโดยสบายดี
อ่าขออนุญาตบาดคำพี่น้องเอ้ย
สบายด
สบายด
ีสบายดีน้อง
จ้
ีเบิด
ล่ะ
าสบาย
สบายด
ทุกคน
ดีเด้อ
ีป้าเด็กๆอืม
อ้ามีแต่เด็กน้อยเป็นแต่แพงแท้นี่เนาะ มีแต่น้องหล่าเป็นแต่แพงแท้นี่
อืม
อืม
ถามชื่อ
ผู้น้อยๆนี่ชื่อหยังน้อยๆนี่
น้อยๆเพิ่นนี่นะ
น้องหล่า
ชื่อปาน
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 ชื่อปานมาลูกเออน้องหล่าชื่อปานผู้นั้นได้สะ
ชื่อเพชรสมร
เพชรสมร
เพชรสมร
ไหนน้องหล่าผู้นี้เด้
ก็เป็นเด้
ชื่อใหม่
เนาะ
ชื่อไม่น้องไม่ผู้นี้น้องหยัง
ชื่อเหมย
น้องเมย
ไม่เมยอยู่อะ
อืมโดยน้องเมย
หน้าตาคล้ายๆกันสองคนนี่เนาะ
เรียกกับน้องบ่ลูกน้องหล่า
โดย
โอ้
อ่าแม่นเด้
<laughs> เรียกกับ
ทำ
เพราะ
น้อง
ฝาแฝดเนาะ
ว่าหน้าตาคล้ายๆกัน
ผู้นี้ก็คือกันอยู่
อืมโดย
คือกับแม่
แม่น
อืมอันนั้นก็
อืมลูกสาวต้อยบ่เนาะ
ลูก ลูกสาว
ลูกข้อยสองคน
ลูก อ๋อลูกสาวต้อยสองคน
อ๋อสองคน
เบิ่งออกเลยนี่กะ
อันนี้ก็
เบิ่งออกเนาะคือหน้าตาคล้ายคือกัน
คล้ายๆแม่
คล้ายๆแม่เนาะ
เนาะ
อืม
ใช่แม่
คล้ายๆกันกับแม่
สาวต้อยว่าได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้
บ่ได้ไป
อื
อืม
ม
คือว่าไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบางหนึ่งนี่คือว่าแม่นบ่
อืม
บ่ได้ไป
อ๋อ
ว่าสิไปแล้วบ่ได้ไปบ่มีรถก็เลยบ่ได้ไป
ว่าจะไปเฮ็ดงานหยัง
อืม
งานกล้องไอ้งานอันนั้น
ยาสูบ
ตัดหยิบ
ตัดหยิบ
อืม
งานตัดหยิบอยู่ไสอยู่ไสงานตัดหยิบอยู่สวรรค์นี่บ่
แม่นอยู่หลักแปดเนี่ย
โอ้อยู่หลักแปด
อ๋อไปสมัครเพิ่นแล้วบ่
ว่าสิไปแล้วบ่ได้ไป <laughs> ย้านมันบ่กุ้ม กินตัวเองนะ
ไปถามเบิ่งรายละเอียดได้บ่
ถามนำน้าสาวแหละมันมันอยู่บ่ได้ก็เลยบ่ไป
มันเป็นจั่งใดคือว่าอยู่บ่ได้
เป็นจั่งใดพออยู่บ่ได้
เงินเดือนต่ำบ่หรือว่า
เงินเดือนต่ำ
เพิ่นให้เท่าใด
อ๋อเงินเดือนต่ำ
เดือนหนึ่งล้านแปดกินอยู่ตัวเองนะ
โอ
เช่าห้องเองแล้วบ่ได้
้ ค่ากินค่าเช่าห้องเราก็เบิดแล้วเนาะ
อืม
ถ้าว่าสิเดินทางกลับไปกลับมาบัดมันเราบ่มีรถว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
อ๋อ
อืม
อ่ารอบนี้ก็จะถ่ายทำเป็นหลายครั้งเนาะอ่ามันก็ทางเสียต้อยก็คือเกินๆในอายแล้วเอาหมวกแล้วมื้อนี้เพิ่นใส่หมวก
โดย <laughs>
เคินเพิ่นนะ
เกิดของ
อายกล้องเหรอ
อายกล้อง
อ่
แม่น
พี่น้องเอ้ย
า
อืม
บ่กล้าสู้กล้องบ่มื้อนี้
บ่กล้า
เออ
นั่นลูกชายบ่พุ่นน่ะ
ลูกชาย
โอ
เอ้อ
อ๋อลูกชายเพิ่น
ก็บ่เห็นมานั่งนำแต่คือลูกชายเพิ่นมาพี่ครับ
อืม
โอ้ยยิ้มดีกว่า
เป็นจั่งใดคือว่า
นะ
สบายดีลูก
เออ
สบายดีนะแม
สบายดีไหม่ เขิน
เข้ากับหยังอ่ะเมื่อกี้นี่
อืมเพิ่นก็เคิน
บอกเพื่อนนะแม่จะปีเขียด
ว่าพี่เครียด
ปิ้งเขียดโอ้
อ๋อไปไปหา
ตอบด้วย
ย
เขียดน่ะ
ก็แซ่บตั่วปิ้งเขียดเนาะ
ฮะ
บ่ได้อันโรงเรียนบ่ลูก
พอคุณ
แม่คุณ
บ่ได้โรงเรียนจักคนบ่นำนี่
เข้าโรงเรียนอยู่บ่
ไปเขา
เข้า
เจ้าเข้าอยู่ป.หยัง
บอกเพื่อนแน่จ้า
ปสาม
โอ้ป
น้อง
โอ้
สาม
ผู้นี้เด้
โหจาม
ปหนึ่ง
ปหนึ่ง
เอ
ผู้อัน
อ
พอคุณกับแม่คุณน่ะ
น้องผู้ชายเด้ซะ
ปสาม
ปสามคือกัน
เออป. สามกันกับน้อง
นี่ปหนึ่งเนาะแต่ลูกสาวต้อยเพิ่นทันได้ลงบ่
อืม
ลงหมดทุกคนละ
ลงไปแล้วเนาะ
ผู้เอื้อยป.หยังลูกสาวต้อย
อันนี้
แม่น
อันนี้ยุค
อนุบาลสาม
โอ
โอ้ยผู้น้องผู้น้อยนี่ซะนว่าหนึ่งบ่
้
บอกเพื่อนแน่ลูก
สอง
อนุบาลสอง
โอ้ยเรียนเก่งแท้นี่คือว่าเป็นทุกคนเนาะ
อนุบาลสอง <laughs>
อืมบ่แจ้งทัดถ้อยคำเนาะเพราะ
เมื่อบ่เมื่อนำข่อยหึเมื่อบ่
แม่บอกน้ำปะ
เมื่อบ่
ฮะ
ฮะ
ก็
ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม
บ่ตอบ <laughs> คือสิบ่อยากเมื่อเนาะ
โดยก็
โอ้เพิ่นย้าน
ทางทีมงานเรา
ผู้นี้เป็นหลานบ่หลานเจ้าบ่สาวต้อยนี่บ่
แวะเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นอันนี้เป็น
อ๋อ
ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวทางครอบครัวสาวต้อยเพิ่น
หลานสองคน
เอออยู่
ก็มีทั้งลูกทั้งหลานเพิ่นมานั่งนำมื้อนี้เนาะ
แม่น
อืม
<laughs>
มื้อนี้เพิ่นกินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้เนาะ
จังว่าเนาะ
กินแล้ว
เออก็นี่มันก็ใกล้สิค่ำเลยเนาะ
อืม
แม่นมีแต่ข้าวแลงนะบัดนี้เนาะ
เอามานี่ก็
แม่
ใกล้สิค่ำเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่เตรียมข้าวแลงแล้วบัดนี้
เลย
อืม
ถือว่าทางสาวต้อยสิวางแผนจั่งใดต่อบัดนี้ว่าไปตัดหยิบก็บ่ได้ไปสมัครจับสิเฮ็ดจั่งใดบัด
เตรียม
อยู่บ้านด้วย
เอออยู่บ้านเนาะ
อยู่ไปเรื่อยๆ
เอออยู่ไปเรื่อยๆแม่นไปหาหน่อไม้
หรือว่ายังว่าซอกบ่อนใหม่อีก เออซอกหาหน่อไม้ขายบัดนี้เนาะ อืมโดย
หามาได้แล้วมันนี้บ่ได้ไปบ่มันนี้นะ
บ่ได้ไปมื้อนี้ไปโรงงาน
ก็มีอยากซื้อมื้อเกียงกิน
มัน
เขาได้ยานางแล้วบ่
<laughs> เออนั่นได้แต่ยานางหน่อไม้ยังบ่ได้
ผ่านมาได้ยานางแต่แนวแกงใช่บ่มีบ่ลุงใหญ่
อ่า
อย่า
ได้แต่
เอ่อ
นั่งหลายเนาะ
ยานาง
หน่อไม้มันลัดซื้อนำเขา
เนาะ
ส่วนหลายเขาเจ้าขายแม่ค้า
มีคนไปหาอยู่บ่มื้อนี้
มีมีแต่ว่าเขาเจ้าขายให้แม่ค้าอะนะ
โอ้
ส่วนหลายมันบ่
เอาออกไปสิพ่ออยู่บ่เนาะเอาเมื่อ
จากในตลาดนั่นแหละ
มีตลาดบ่อยู่นี่
มีตลาดน้อย
อยู่
เอ้ามีฮอดตลาดพุ่นน่ะบ้านนี่น่ะ
มื้อนี้บ่มื้อนี้บ่
ตลาด มีคุมื้อเพราะว่าเขาเจ้ามาแต่ละ
อ๋อ
ตลาดแลงบ่
เอ่อ
มันเป็นตลาดนัดบ่
มันแม่นตลาดแลงที่แบบเขาเจ้ามาขายหน่อไม้ให้
โอ้ออกไปนี่จัง
อยู่หม้องใดอยู่หม้องใด
นะ อยู่ในอั่นทางอั่น
ใกล้วัด
ทางเฮาเมื่อ
ใกล้วัดหั้นแหละ
โอ
นี่นะ
โอ้
มื้อนี้สิ
ไกลหั้น้ค้า
มื้อนี้แวะเบิ่งก่อนเทื่อได้หน่อไม้มื้อกินพี่น้องเนาะ
ไปเบิ่งตลาดแลงก่อนซั้นน่ะ
ลองเบิ่งตลาดบ้านเพิ่นบ่
ตลาด
โอ้
ตลาดน้อยน้อย
หรือว่าทางสาวเต้าเมื่อกี้น่ะย้ายมาแต่ตลาดแลงบ่หรือว่าจั่งใด
น้อยก็
บ่ย่างมาแต่เรือนอั่นหมู่เมื่อกี้
โอ้
ไปเที่ยวอ๋อคือ
โดย
ไปหลิ้น
เห็นหมู่มาสิไปไสบัดนี้
ว่าสิไปกุดฉิม
อ๋อไปหยัง
ไปหยังเด้พุ่นสิ
ไปซื้อของ
มีเวียกบ่
อ๋อ
อืม โดยโดยโดย
โดย
ทางเราก็มา แวะเข้ามาเฮือนเพิ่นก็ใกล้สิค่ำแล้วเนาะเพราะว่าเราก็สิได้
โดย
กลับแล้วพี่น้องก็ได้แวะเข้ามาหาทางครอบครัวสาวต้อยเพิ่น
มา
เนาะ
ว่าเป็นจั่งใดเนาะ
ทักทายเบิ่งก่อน
ทักทายเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนเคยมา
แม่น จักหน่อยสิว่าเอ้าคือเห็นกายเลยคือเป็นซุมเอื้อยซุมอ้ายแว่ว่ะเนาะ
<laughs>
อืม
โดยเออเราก็เข้ามาหลายรอบเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เยี่ยมตามข่าว
อ่าก็คือ
มาจนเพิ่นอาย
แม่นพี่น้อง
บ่แม่นเฮาอายเด้อจนเพิ่นอาย
มาจนอายเขินกล้องจัง
เออ อายกล้องเนาะ
<laughs>
<laughs>
เงยหน้าดีกว่าเนาะ
อืม
ทางน้องนี่ก็อายบ่
นั่นน่ะเออ
โดย
อายกล้องบ่ลูก
บ่ได้อายดอกข้อย
อายอยู่บ่เกาะ
<laughs> ยิ้มดูยิ้ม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 งามยิ้มเป็นบ่
ไผยิ้มงามอ่ะไผสิยิ้มงาม
เออให้ยิ้มงามยิ้มดู
เป็นสิซื้อนม
บ่ได้ซื้อ
ยิ้มงามดู
ให้กินได้ยิ้มงาม
บ่ได้ซื้อขนมมาให้เนาะ
เพิ่นซื้อขนมให้กิน
อืม
อา
ฮะ
บ่ได้ซื้อขนมมาให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้ง
อืม อืม
เขินบ่ล่ะ
เข้ามาก็บ่ปกติก็บ่ได้พ้อเพิ่นเนาะ
โอ้ ย
โดย
มีแต่ผู้อายเนาะ
ปกติก็
อืม
อายหยังเด้
บ่ได้
เพิ่น
พ้อบ่เห็นเพิ่นหั้นนะ
บ่สู้
ก็เลยว่าบ่ได้ซื้อขนมเข้ามาพี่น้องเอ้ย
เออเอาไปนั่งตั้งหน้าเพิ่น
อืม
จักเพิ่นเฮ็ดอิหยังติ
<laughs>
อืม
จกถุง
พวกพวกอยู่
พวกๆอยู่บ่
อืมให้พันครบอยู่บ่พวกไปคุยเนาะ
พ่อแม่คุณ
ไม่คุณ โอ้ยก็จะอ่อนแต่เสียงปากเพิ่นก็จักสิหาหยังมาถามเพิ่นบัดนี้
เนาะ ให้เพิ่นเว้าให้ให้เพิ่นเว้าให้เพิ่นเว้านำนะเจ้าแก้ว
แม่น ให้เพิ่นเว้านำหั้นนะเพราะว่าเสียงปากเพิ่นก็ม่วนเดะเนาะ
โอ้ย นะ อืม
อืม
<laughs> อืม
ถามหรือว่าทางน้องเพิ่นนี่ถามบ่เลยน้องน้อยเพิ่นโอ้
ถามแล้ว
ถามชื่อเพิ่นนั่นแหละกับเพิ่นเรียนนั่นแหละ
อันเพิ่น อัน โอ้ถามบ่แล้วเนาะ
อืม
เราเป็นตะแพงนิดหน่อยเนาะ
อืม โดย
แม่น กินข้าวกินน้ำกับหยังแล้วบ่นี่บ่น้องนะ
อา
อืม
น้องน้อย
ก็
ข้าวกับทอดไข่ซะ
ให้ถอนพุ่น
ลูกก็อยากอายกล้องคือกัน
ก่อน
แม่นก็พอประมาณนี้แหละเนาะ
เพราะว่าเพิ่น แม่นก็สิ
โดย
เพราะว่าเขาแวะเข้ามาเยี่ยมยามทางครอบครัวน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
พอประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้อง โดยแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวพอ อืมกายไปไกลมานะคนเคยมาเนาะ
อ่า โดยอ่า
เคยดึงเคยหยังจ้อยเห็นกายโอ้ยบ่ไกลมาแวะกันจ้าว่ะเขียนให้หยังเด้ว่าได้เนาะ
โดย
เรื่องความรักนี่บ่ถามเพิ่นว่าซั่นก็
โดย
อ่า
บ่อัปเดตบ่ว่าซั่นความรักนี่ความรักนี่ว่า
นกเอาลูกนกเอา
พี่น้องเนาะเราก็เข้ามาเฮือนสาวต้อยพี่น้องเอ้ยก็คือเคยเข้ามาเนาะมื้อนี้ก็ทางมาแต่ทางอื่นแต่แวะมาทางเฮือนสาวต้อยเพื่อมาอัปเดตหรือว่าน้องเพิ่นอยู่เฮือนแหน่บ่พี่น้องเอ้ยก็ได้มาก็ได้ถ่ายคลิปน้องเพิ่นให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งชมกันเนาะบางเทื่อมี เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยเนาะว่าอยากให้เข้ามาอัปเดตน้องต้อยเบิ่งแหน่ว่าซั่นเข้ามาในครั้งนี้ก็คือว่าทางน้องเพิ่นก็อยากอายกล้องนะพี่น้องเนาะก็คือว่าได้คุยกับน้องเพิ่นเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยอ่าก็พอว่าหอมปากหอมคอที่เราได้เข้ามาเนาะอ่าก็คือสิบ่มีเรื่องราวข่าวคราวคืบหน้าดอกพี่น้องเอ้ยก็คือว่าน้องต้อยเพิ่นก็ปกติอยู่ยังอยู่บ้านอยู่ช่องอยู่เรือนอยู่ซานเนาะก็ยังบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือที่เราได้สัมภาษณ์ก็คือหลังก่อนหน้านั้นว่าซั่นซะก็ข่าวว่าน้องเพิ่นไปหาเงินหาคำเนาะคิดว่าเพิ่นไปหาเงินว่าซั่นเนาะเราก็ได้แวะเวียนเข้ามาเบิ่งก็น้องเพิ่นก็ยังบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยเราก็ได้ได้จับภาพบรรยากาศเลาะแถวเฮือนเพิ่นแล้วก็ได้สัมภาษณ์น้องเพิ่นไปเล็กๆน้อยๆเนาะพอประมาณพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะก็สิพอประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะสุดท้ายนี้ทางลุงใหญ่ก็คือสิบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะบ่ว่าภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศที่เข้ามารับเบิ่งรับชมและเป็นกำลังใจให้ทางลุงใหญ่อยู่เนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่าสุดท้ายนี้ก็ขอก็ลุงใหญ่ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพี่น้อง